สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 23 เมษายน คุณได้ 7 ดาบ เขาได้เด็กถือเหรียญนะคะ วันนี้ต้องระวังอุปสรรคปัญหาในชีวิตนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ อาจจะมีหลายอย่างที่ทำให้เราหงุดหงิด แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจแบบไม่ดีนะคะ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าแอบทำอะไรลับหลังแฟนนะคะ มันจะส่งผลเสียในอนาคต แฟนคุณได้เด็กถือเหรียญวันนี้เขาก็จะมีโชคลาภเข้ามานะคะ ถึงแม้จะเล็กน้อยแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเกิดคิดหวังอะไรก็จะสมหวังในเรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าเขาโอเคนะ เขาพร้อมที่จะคุยกับคุณดีๆนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไร ถ้าคุณมีความลับกับแฟนวันนี้ถ้าเกิดสารภาพเนี่ย ทุกอย่างมันจะโอเคนะคะ เขาจะไม่โกรธ มีไพ่ Definitely No แล้วก็ไพ่ It is safe for you to love พยายามตัดอะไรที่มันเป็นเรื่องลบๆออกไปจากชีวิตนะคะ อย่างที่บอกมีความลับก็รีบบอกแฟน แล้วก็อะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็เลิกทำนะคะที่สำคัญคือห้ามคิดลบด้วย อย่าคิดมากจนเกินไป It is safe for you to love ก็หมายถึงว่ามันปลอดภัยที่จะไปต่อนะคะ คนโสดสนิทนะคะ วันนี้คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะหาใครเลย เพราะว่ามีปัญหาเข้ามาเยอะๆ แต่ว่าจะมีคนที่มีความจริงใจนะคะ เข้ามาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ ยังไงก็ลองเปิดใจดูค่ะ